สวัสดีครับ รายการเกษตรอินทรีย์ชีวีมีสุขสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรตราปฐพีห้าดาวนะครับเป็นสารปรับปรุงดินตราปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลัง แล้วก็มี เอ็น จี เก้าสิบห้า พญานาคเงินนะครับแล้วก็มี เอ็น จี เก้าสิบห้า นะครับฟอร์มูล่าวันและฟอร์มูล่าทูวันนี้เราอยู่ที่นะครับตำบลนางหลงอำเภอชะอวดจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับสวนมังคุดนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับตราปฐพีห้าดาวนะครับเราดูนะครับว่าหลังจากที่ใช้นะครับปฐพีห้าดาวสูตรพิเศษสามพลังแล้วก็นะครับเราใช้ เอ็น จี เก้าสิบห้า พญานาคเงินนะครับฉีดพ่นลงไปปรากฏว่านะครับมังคุดสามารถที่จะออกดอกเป็นช่อแล้วขั้วเหนียวนะครับขั้วเหนียวนะครับทำให้ดอกไม่ร่วงเลยติดลูกมาเป็นช่อครับติดลูกเป็นช่อนะครับแล้วสภาพผิวดูสิครับผิวเกลี้ยงผิวนะครับสวยนะครับแล้วหูนะครับหูเต็มนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจน นะครับแล้วดูสภาพความสมบูรณ์ของต้นนะครับดูสภาพความสมบูรณ์ของต้นนะครับว่าวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของ ตราปฐพีห้าดาวนะครับสามารถที่จะนะครับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในเรื่องราวของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับและเชื่อแน่ครับว่าสวนเนี้ยนะครับนะครับจะให้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆของสวนเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุหลาบศรีทองนวลเจ้าของคลังอำเภอชะอวด อยู่หมู่ที่ห้าตำบลนางหลง นี่คือสวนมังคุดของพี่กุหลาบ ปีนี้เป็นปีที่พี่กุหลาบประหลาดใจมาก เพราะว่าหลังจากที่ใช้ปฐพีห้าดาว เอ็น จี เก้าห้า และก็พญานาคเงินร่วมด้วย มังคุดของพี่กุหลาบออกมาเป็นช่อ ช่อหนึ่งสามสี่ลูก และปกติแล้วถ้ามังคุดมันออกเป็นช่อแบบนี้มันมันจะสลัดลูกใหญ่ ซึ่งจะเป็นลูกกลาง มันจะสลัดทิ้งเลย เพราะนั้นหมายความว่ามันเลี้ยงไม่ไหว แต่ที่นี่เห็นแล้วยังคะว่าของพี่กุหลาบสี่ลูกก็คือยังเหลือทั้งสี่ลูก นั่นหมายความว่าถ้าอาหารที่เขามีอยู่เพียงพอที่จะเลี้ยงลูกเขาเลี้ยงลำต้น เราไม่ไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไม ผลตอบรับมันจึงออกอย่างนี้ ผลผลิตของเราถึงออกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้พี่กุหลาบมั่นใจว่าผลผลิตของพี่กุหลาบเพิ่มขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น ท่านอย่าลังเลเลยค่ะหันมาใช้ปัตตภีห้าดาว ของบริษัทพีพีริสและก็ เอ็น จี เก้าห้า พญานาคเงิน สนใจติดต่อพี่กุหลาบเจ้าของคลังอำเภอชะอวดได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หนึ่ง หก หก เก้า หก บริการส่งถึงที่ขอบคุณค่ะ